เอาละไง โยโฮ สว่างโล่เลย อะ อย่าให้แสงไฟหายครับไม่ฉะนั้นเงาระเบิด ถ้างั้นผมต้องไปสำรวจก่อนละ แล้วผมจะไปเก็บนกตรงนั้นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเอามาอยู่ตรงนี้ก่อนครับ ผมอยากรู้อ่ะ ถ้าเลื่อนมาทางนี้ล่ะครับ อ่ะฮะมันได้อยู่ แต่ฝั่งนี้อ๋อจะต้องพามาจนถึงท่อฝั่งนี้โอเคโอเคโอเค โอเครู้พื้นที่แล้วครับ โอเคครับเรียบร้อย เราก็แค่ดันมาให้สุดครับ หรือไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องสุดมากครับเหยียบให้มี แสง
Come in.
ฮะเสียงเคาะครับ เสียงเคาะแบบ เข้าหูเลยฮะโอ้โอ้ลืม มาไม่ถึงครับมาไม่ถึงมาไม่ถึงโอเค เสียงเคาะแบบ ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้หูมากอะ เสียงผู้ชายครับโอเค มาถึงณจุดตรงนี้ครับ ที่ไหนอีกล่ะเนี่ย ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับน่าจะ เริ่มมีเตียงผู้ป่วยแล้วครับ อ้าว ดันมาเจ๊งหมดเลย อะไรกันครับเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วถ้าเลื่อนกลับล่ะครับ มันก็จะขยายใหญ่ แปลว่า เราคงต้องให้มันโดนบังครับแสงบังเงาไว้ มีเตียงคนป่วย ตามมาเอ้ยเดี๋ยว มีข้อความเพิ่มครับ Follow my way the idea the method คือยังไงกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลุยกันต่อดีกว่าครับ ดูท่าด่านนี้น่าจะยาวครับ โอเค อย่างนี้นี่เอง โอเคครับ
Go on.
เอาเลย เสียงผู้ชายครับ ทางออกใกล้แล้ว I go on ฉันกำลังมุ่งตรงไปอย่างนั้นเหรอ ต้องมีอะไรสักอย่างครับ ตรงนี้ถ้าเหยียบขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มครับ แพลตฟอร์มขนาดเล็กเองครับ คันโยกนี้ถ้าโยกไปก็จะ อ๋อ ว้าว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 แสงไฟ อย่างนี้นี่เอง ผมว่าผมคงจะต้องดันมาทางนี้ก่อนครับ แล้ว โยกเพื่อเพิ่มระยะครับ พอมาตรงนี้เราก็สามารถเหยียบตรงนี้ได้ครับ พอทำอย่างนี้ โอ้โอ มันดันไปเลยครับ มันไม่ได้นี้ ถ้าสับสวิตช์โดยที่มีอะไรทับอยู่ พื้นมันสูงขึ้นครับ พื้นมันสูงขึ้นจริงนะ แต่ว่า มันมีปัญหาณตรงจุดที่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ครับ หรือว่าแค่ให้เราเหยียบ อุ้ยหัวเกือบโดน โอเค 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 ได้ละ ได้ละ โอเคครับ นี้ปีน อ๋อ ไม่ขึ้น โอเค งั้นทางเราช่วยครับ โอเค โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ยังคงไปต่อได้ครับ โอเค ตรงนี้ผ่านละ นี่ยังไม่เปลี่ยนโซนอีกเหรอ <laughs> ยาวเลยฮะ ทางนี้ เอ้ย ด่านนี้ยาวอ่ะ โว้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 อะไรวะน่ะ ฉันทำให้ดีที่สุด
Are we there yet?
It's right there. Look.
เราใกล้ถึงยัง มันอยู่นั่นดูสิ ไหนละน้อง Together ครับ ไหนอะน้องน้องบอกว่าใกล้แล้วอ่ะ ใกล้แล้วนี่อยู่ไหนอ่ะ ไอ้นี้ถ้ากดแล้วไฟมันติดเหรอ อ๋อ แล้วทำไม ไฟติดแล้วทำไม อันเนี้ยอยู่ใกล้ไฟก้อนเบ้อเร่อเลยเนี่ย The exit is near ทางออกอยู่ใกล้แล้วอย่างนั้นเหรอ
Just a bit more.
ขั้นแรกผมต้องทำยังไงก็ได้ให้น้องสามารถข้ามไอ้ตรงนี้ไปให้ได้ครับ โดยที่ นี่ครับ อาจจะต้องผ่านอันนี้ไปก่อน นี่ไง เรียบร้อยครับ อธิบายยากอะ ลิ้นผมพันอะ หัวสมองมันทำงานแต่ว่า <laughs> อธิบายไม่ถูก <laughs> โอ้ เงาโดนทับครับ แต่ว่าต้องหลบก่อนครับ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้สักที อันนี้คือก้อนอะไรอ่ะ พอไปยืน มันเหมือนดีเทคครับ แสงไฟก็จะหายไปเหรอ โอ้ โอเคครับ อ้าว
Wait!
เอา ถ้าเราไปเขาก็จะเอากล่องเราไปครับ อ้าวสะดุดล้ม
Come on, get down!
อ๋อ เขาแค่ อยากจะเอา
I need this, please.
ไม่ให้เหรอ อ้าว แต่เราก็แย่งมาได้อยู่ดีครับ โอเค พอเราเอามากำแพงมันเหมือนจะค่อยๆประกอบครับ
Come on!
ประกอบกันคืน โอเค น้องบอกว่าทางออกใกล้แล้ว โว้ว เอา ไหนว่าใกล้ทางออกแล้วนั่น ร่วงแล้วครับ เอ๊ะ กลับมาที่เตียงครับทำไมร่วง อย่าบอกว่านี่คือฝันอีกแล้วนะ แทรปครับ ติด เหมือนการกักขังหรือการติดอยู่ที่นี่ครับ ฝันอันยาวนานครับ ทั้งหมดเป็นฝันเหรอ แล้วคราวนี้ห้องอ่ะดูเป็นห้องของคนที่มีปัญหาทางจิตเพิ่มขึ้นแล้วครับ โอเคครับ จบแล้วฮะกับ chapter นี้ ผมขอพัก part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันกับ Shady Part of Me ครับ เอาไว้เจอกันใน part หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ